เยว เยวเยวเยว เพลงดังไปปะหรือไม่ดัง น่าจะไม่เนาะ <coughs> เอาจริงเวลานี้ไม่ใช่เวลาฉันด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่น่าจะมาด้วย โอ้สวัสดีจ้าหนูโอบียินดีต้อนรับจ้ะ ได้เวลาแล้ว เราจะมาแนะนำเกมกันสักที ช่วงหมดคอนเทนต์พอดีเลยนะเนี่ย โอ้พระเจ้า เขามา เพื่อเป็นแสงสว่างหรือเปล่านะ map Anime Genesis มาจาก map Anime Fantasy เก่า สำหรับคนที่เล่น Roblox อาจจะเคยคุ้นชื่อกันอยู่นะ แต่ถ้าใครไม่เล่นก็ วันนี้ ผีที่ไหนเข้าฝัน อะไรล่ะนั่น ที่จะรู้ไหมล่ะนั่น โว้ เสียงเดินใช้ได้นะเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็น Early Access Early Access แอบไปเล่นมารอตั้งหนึ่งแบบพระเจ้า อยากลองไปช่องที่โตเร็วกับเขาบ้างยัง แต่คงไม่มีโอกาส <laughs> แป๊บนะแป๊บนะ อยากพูดถึงข้อดีของแมปนี้แล้วก็ข้อเสียเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าค่อยพูด เดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วเราค่อยพูดกันดีกว่า <laughs> อะไรอะ เสียงผมกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่เสียอย่างเดียวจะร้องเพลง อะไรให้ฟังอะ <laughs> ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่ซี เราก็ไม่ต้องซีเชื่อพี่ <laughs> โว้ ว้าว เฮ้ เดี๋ยวนะ ตี 400เลยเหรอ 400เลยเหรอ โบโลโตยังตีโคตรกระจอกอยู่เลยอะ ไอตัวนี้ตี 400 500 อะ คืออันใดหรือ โอเค รู้แล้วทำไม damage มันน่าเกลียด First no 1 โอ้ ปกติ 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 ชินได้แล้วนะ ช่วงนี้มันในช่วงที่แบบอะไรขนาดนั้นนี่ มันจะดังอะไรหรอ ขอบคุณนะครับที่ตอกย้ำ เพราะผมก็ทำแบบ slow life เรื่อยเปื่อยของผมอะ ผมไม่ได้อยากทำให้แบบ โอ้พระเจ้าเข้ามาแล้วดังปุ้มบ้ามอะ ทำไมผมถึงต้องทำอะไรให้ผมแบบไปอยู่จุดเสี่ยงๆด้วยอะ แค่ตอนนี้จะ500 sub ก็ขี้เกียจแล้วน่ะ ก็จะปั่นขึ้นน่ะ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะน่ะ ไม่ได้อยากเติบโตเร็วอะไรขนาดนั้นซะหน่อย คอนเทนต์ก็เลยไม่ได้คุณภาพนี่ไง ไม่เล่นเว็บ Defense Overdrive Bye bye อะไรนะนั่นจ้ะ เจอกันจ้ะ โอ้ เฮียแกเขาลืมมันนะ ลืมใส่ท่ากระโดดมา น่าจะนะ โอเค แอดคีนะครับ ได้โปรดนะครับ แก้ด้วยครับ <laughs> ได้โปรดแอด เดฟคีนได้โปรดครับ แก้ผมหน่อย เอ๊ะ หรือว่าเฮียแกเขาจงใจไม่ใส่วะ เราจะไม่เล่นมุกนั้นดีกว่า ช่างมันเถอะ แอบเครื่องๆหน่อยๆนั้นนะก็แบบนี้ ภาครวมก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ เฮ้ย เชี่ย โทษที โทษที โอ้ ไม่เอาหน้าพวก เผลอแกะแผลตัวเองอีก ชีวิต ที่ทาแผลอยู่ไหน แป๊บนึง เออ พระเจ้าไม่เอาหน้าเพื่อน แผลอีกละ ชีวิต ทำไมชอบเป็นแผล ช่วงเวลาที่ไม่อยากเป็นตลอดเลย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวล้างแผลก่อน พระเจ้าไม่เอานะ สวัสดีครับคุณแอมโซคู สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะ ช่องเราก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมเนาะ <laughs> คนดูน้อย แต่ก็มาเกือบทุกวันนะ วันนี้กะจะมารีวิวเกมเฉยๆอะไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้ได้อะไรมั้ง250ก็ทำทุกอย่างให้ครบ อ๋อฮะ แสบแผลจัง เล็บโคตรยาวเลยช่วงนี้ ลูกนี้น่าจะตัดก่อน ไปเกี่ยวแผลแล้วแผลเปิดเลย โอ้ย แสบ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  โอ้ แอดมินแกเขาเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากรู้ว่าแอดมินมีตัวอะไร ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เฮียแกเขาพกแต่ตัวพวกนี้เหรอ อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับเดฟ เอาจริงเฮียแกเขาเป็นเจ้าของเกมแหละ ไอ เข้ามากับคุณวิลเลียมชัวร์เลย โอเคปะ เราไปกันดีกว่า โหมด story เข้าดีไหมเนี่ย ไม่อยากเข้าเลย เดี๋ยวรอเกมเปิดแล้วกัน อาจจะได้สนุกมากกว่านี้ถ้าเล่นกับคนอื่น แต่ก็ ไม่ไปเล่นกับใครอยู่แล้วนี่หว่า ปัญหาใหญ่เลยนะนั่น เวฟ15โอ้โห มีแต่ของด้านอื่นๆทั้งนั้น โอเค ก็ โอ้ เดี๋ยวนะ มาผิดด่าน เหรอ ใช่ มาผิดที่เมื่อกี้ไปเลท Dev คนไทยใช่ เกมนี้เป็นเกมคนไทย Dev เป็นคนไทย เอาจริงยกตี้เลยแหละ ก็อยู่ในช่วงกำลังพัฒนา skill ไปเรื่อยๆ แบบช้าๆ slowly ไม่ได้การทำเกมให้ดัง ประมาณนั้น เห็นแอดแกเขาว่ามางั้นนะ ไม่ได้การทำเกมให้ดัง แค่จะพัฒนา skill ตัวเองไปเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย ระบบเกม อะ เอาแบบไม่อวยปะ แบบพูดแบบไม่อวยเลยปะทุกคน เอาแบบไม่อวยอะ <coughs> ถ้าให้พูดแบบไม่อวยเลยคือ 1 UI เว้ย UI คล้ายกับแบบอื่นมากไปหน่อย ดูจาก ขออนุญาตไปนะ ทางด้านซ้ายเนี่ย คล้ายแบบอื่นมากไปหน่อย ผมอยากลองให้แบบเนี้ยมันทำแบบ เหมือนแบบ original ของตัวเองอะ ผมรู้สึกผมอยากให้เขาทำแบบนั้น แต่ผมเป็นแค่ผู้เล่นอะ ผมไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำยังไง แต่ที่ผมรู้ก็คือ ถ้าหน้าตัวนั้นมันเปลี่ยนเป็นแบบ เหมือน original เป็นของตัวเองได้อะ ผมว่ามันเจ๋งนะเว้ย มันเป็นจุดขายสำหรับผมเลยอะ ผมรู้สึกแบบนั้นอะ ผมเห็นซ้ำซากมาหลาย map แล้วอะ ไอ้หน้า UI แบบเนี้ย เลยรู้สึกว่าแบบ ถ้าเขาแบบเปลี่ยนแนวหน่อยอะ ที่ไม่ใช่แบบคล้ายๆแบบ map อื่นอะ ผมว่ามันน่าจะเจ๋ง เจ๋งสุดๆไปเลยล่ะ ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับ พวก UI หน้าซื้อของ อันนี้ถือว่าทำมาดีเลย สำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะ อันนี้ทำมาดีเลย แต่ไม่ได้ถึงขั้นมากอะ ทำมาดีแต่ไม่ได้มาก นานๆทีจะเจอเกมฝีมือคนไทย สร้างแบบ slow life ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ แป๊บนะ โอ้ แม่เข้าห้องเมื่อกี้ เดี๋ยวก็ใกล้ไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่ากะจะมารีวิวเกมเฉยๆ บอกข้อดีข้อเสียหลังจากเล่นมานะ ก็อย่างที่บอกไปว่า เขากำลังขัดเกลาอยู่เรื่อยๆ ก็เลย แล้วก็กะทำเกมไม่ได้ให้ดังด้วย ซึ่งก็ถ้าใครบอกว่าเกมมันดูกากๆกังๆก็ อย่างที่ผมบอกไป <coughs> เขากำลังขัดเกลาอยู่เรื่อยๆเว้ย ไม่ใช่ว่าแบบ อยู่ดีๆลงมาปุ๊บดังเปี้ยงป้างไม่ที่นี่เราค่อยๆดังเว้ย แบบนี้เราค่อยๆดัง เราจะไปทีละนิดทีละนิดแต่คำถามคือทำไมไม่มีเสียงเกม โอเค โอเคมีเสียงละ ขอปรับลงหน่อยดังไปหน่อย สักประมาณ2โอเคกำลังดี เกมอยู่ในช่วง พัฒนาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าแบบเอ้ยเปิดมาปุ๊บแม่งสวย ปุ้งปังไม่ อย่าคาดหวัง สูง ไม่งั้นจะผิดหวัง อันนี้มาจากเกม Anime Destiny เก่าซึ่งเพิ่งถูกเคลมไปเมื่อตอนนั้นที่เป็นดราม่า นั่นแหละโดนยึดแมป ตอนนี้แมปใหม่ก็คือ Anime Genesis ที่อยู่ในช่วง เรียกว่าอะไรนะ Early Access หรือ EA นั่นแหละ แมปทำมาดีทุกอย่างดีแต่หน้า UI มันซ้ำซากไปหน่อย ไปยืมจากแมปอื่นมามากไปหน่อยในความรู้สึกส่วนตัว คือเขาทำดีแล้วเว้ยแต่ถ้าเปลี่ยนอะไรนิดๆอ่ะผมว่ามันสวยเลย มันครบสูตรของ Tower Defense ไปแล้วอ่ะแต่ อยากให้ลองมีความคิดนอกกรอบระดับหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันก็ยากอะให้อะไรนอกกรอบอะ มาตรฐานมันมาจากอันนั้นไปแล้วอะ Anime Adventure ซึ่งตอนนี้ก็ข่าวดีเหมือนเดิมครับ เหมือนที่พูดไปเมื่อวานอะ Adventure กำลังจะกลับมาเขากำลังขัดเกลาเกมอยู่ ประมาณนั้นนะ ด้านระบบอะไรพวกนี้ก็คล้ายๆกับแมปอื่นๆนะ ผมเบื่อ Neo Tokyo แล้วเอาจริงนะเห็นจนเบื่อแล้ว ไอ้ที่มันควรใช้จริงๆคือ AA เว้ย AA ควรใช้ไป เพราะว่ามันเห็นจนชินแล้วอะแต่ ก็ไม่ได้ว่านะถ้าจะใช้อะ เพราะว่ามันก็ไม่มีเมืองอื่นเหมือนกันที่จะให้ใช้อะ ให้เขาทำเป็นแบบ original ก็คงจะคล้ายๆกับ ASTD อะ ความรู้สึกคงจะแบบคล้ายๆ ASTD อะ คือเข้ามาเล่นแล้วก็แบบ ว้าว นี่มันเมืองที่ไม่เหมือนกับเกมนั้นนี่นะ นี่มันเมืองแบบโคตรสวยเลยนี่นะ เขาจะเพิ่มอะไรใหม่เข้ามาหรือเปล่านะ เขาจะทำอะไรใหม่หรือเปล่านะ ASTD หรือ All Star Tower อะ คือ ในความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ ความรู้สึกส่วนตัวเลย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งกิงเบลนี่มันอะไรเนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวของอนิเมะ Adven แอดไม่อันนี้ All Star โทษที คือ map มันตันไปแล้วอะ คือเขาทำตัวมาขายคนมากเกินไปเลย คือ โอ้ นี่ไงคุณคีน เขาทำเกมมาขาย แบบตัวละครมาขายคนมากเกินไปหน่อย แอร์ครับ แอร์ครับ speed ผมอยู่ไหน <laughs> ถามก่อน ถามก่อน ไอที่บอกว่ามันทำมาขายคนมากเกินไป คือคุณดูตัวละครแต่ละตัวที่ขาย คือที่บอกว่ามันทำมาขายคนมากไปหน่อย คือราคาเว้ย แล้วก็ตัวละครอะ คือยิ่ง patch ใหม่ใช่ปะ มันยิ่งเก่งเว้ย คือเป็น อ้าวเฮ้ย <laughs> แอด <laughs> ไม่เอานะ แอดคีน <laughs> คือที่บอกว่ามันทำมาขายคนมากเกินไปหน่อย คือหนึ่ง คือยิ่งทำอ่ะ ยิ่งทำมันไม่ได้ยิ่งดีขึ้นเว้ย ยิ่งทำมันยิ่งแย่ ยิ่งแย่ในที่นี้ของผมหมายความว่าไง คุณดูอย่างที่แบบ ตัวละครที่ออกใหม่ ใน part ใหม่ อะไรใหม่อ่ะ คุณคิดว่ามันแบบมันทำมาขายใครอ่ะ นอกจากสะสมอ่ะ แล้ว อ้าว จบเลย ไม่ <laughs> เอาไงอ่ะแอด ไม่ แล้วทำไมมีสเป แอด <laughs> ขายของมากไปหน่อยในความรู้สึกผมก็อย่างที่บอกไปอะ ตัวใหม่อะไรใหม่ ต่างๆใหม่มันก็ ไม่ต่างจากการที่เรามีตัวเดิมๆอะแค่เอฟเฟกต์ เปลี่ยน เดิมไม่ถึง แค่เอฟเฟกต์มันเปลี่ยนเข้าใจปะมันก็เหมือนแบบพวกนั้นแค่เอฟเฟกต์เปลี่ยนเฉยๆอะ มาจากตัวละคร เลโก้ตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ผมเติมแต่งหน้าตาบาบาบา มาจีน แล้ว ตัวไหนครับ อ้าว ผมมันเกลียด <laughs> บ่นแค่นี้แหละ ระบบ rate ยังไม่ได้ลองใช้เลยอะ แต่เรื่องหิวเงินนี่มันจริงนะเว้ยไม่ใช่ลองไปดู ASTD สมัยนี้ดิ ฟุตตี้มันทำอะไรมั่งอะนอกจากบอกว่าประกาศครั้งใหญ่ประกาศครั้งใหญ่แล้วก็บิดนัด หมดหวังไปตั้งนานแล้ว พอเกมใหม่ออกมาอะไรดังกว่าโอ้โห แกเขาพยายามจะยื้อคนเล่นสุดใจอะ เอาจริงมันก็ยังมีคนไปเล่นอยู่แหละ แต่สำหรับผมผมคิดว่าต่อให้ผมเสียเงินกับเกมนั้นไปผมไม่เสียดายเท่าไหร่ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาระดับหนึ่งอะ แบบนี้ใช้ได้แต่ถ้าสมมติมาเล่นทำใจหน่อยเรื่องเอฟเฟกต์กับ หนึ่งเรื่องเอฟเฟกต์ สองเรื่องระบบ แล้วก็อย่างที่สามก็คงจะเป็น ด้านของ ด้านราคาของในเกมก็ตามมาตรฐานเลย ราคาถูกพอได้ อะไรเล่นได้อยู่ เพชรนี่ก็บางทีก็แพงระดับหนึ่งอะแต่ใช้ได้ เทรีโลมันราคาแพงอยู่แล้วไม่แปลกหรอก แต่บางทีก็แพงเกิน เขาทำมาขายใคร แอดทำมาขายใครอะ ถ้าสำหรับใครที่สนใจแบบนี้นะก็ฝากติดตามด้วยนะอนาคตขอบคุณครับ อ้าวมือลื่นนำข้อความออกเฉยช่วงนี้นอนจะกินบ้านกินเมืองแล้วยังได้ขนาดนี้ <laughs> เอานะเอานะ ก็ฝากแมปนี้หน่อยนะครับ แมปที่ดีก็ลองหาเล่นๆกันดูนะ เป็นแมปฝีมือคนไทยแต่จะไม่อวยนะครับ เพราะว่าด้านระบบอะไรต่างๆยัง มันพัฒนาได้มากกว่านี้เว้ย มันพัฒนาได้มากกว่านี้ แต่ไม่จำเป็นต้องสวยเวอร์อลังการอะ บางระบบอะพัฒนาได้มากกว่านี้ เอาระบบใหม่ๆเข้ามาเยอะๆนะครับ แอดจุ๊บมัวจุ๊บมัวเลย <laughs> ผมจะขอบคุณแอดมากเลยอะ โอเค ก็คงจะจบไปแล้วมั้งกับการรีวิว ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วอะ พวกนายอยากฟังฉันรีวิวอะไรอะ ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็ที่บอกไปเกมนี้ฝีมือคนไทยนะ ลองหาเล่นๆกันดูนะ ขอละ ขอละ เล่นเถอะ สนับสนุนเขาหน่อย <laughs> ได้โปรด เดี๋ยวทำคลิปแยกออกมาแล้วกัน ยังไงช่องมันก็ไม่ดังอยู่แล้ว คนดูแค่ไม่กี่คนนี่ เอาจริงก็เริ่มท้อแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่า entertain คนไม่ค่อยได้อะ ระดับหนึ่งเลยอะ เอาจริงนะ ท้อระดับหนึ่งเลยอะ ก็อยากเอาเรื่องเรามาเล่าเยอะๆอยู่ ไม่ก็เล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่อ่านแชทเล่นแม่งอย่างเดียว คุยกับเพื่อนฝูงแล้วก็ค่อยมาอ่านทีหลังอะ แป๊บนะ เออ แอดจับ เฮ้ย ต้องถาม แอดจับ อยากรู้ แอดเขาอยู่ไหมเนี่ย แอดจับ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคำว่าแอดเขาไปก็ได้นะ ถ้าแอดไม่ชอบ แป๊บนะหากัน เฮียแกอยู่นะ เฮียแกเขาบินเล่นไปแล้ว ไม่เอานะเฮีย มีปะ ไม่มี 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 แอดกวิน วิ่งเล่นก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว นอกจากจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งลง แล้วก็ทำอะไรสักอย่าง เพจรีโร่ เป็นลีเดอร์บอร์ด วิ่งเร็วมาสุดทาง กระโดดลงไปได้ไหมเนี่ย อ้าว กระโดดลงมาได้เฉย แล้วทีนี้ขึ้นไง โอเค ขึ้นได้ โอเค ไม่เหลืออะไรให้รีวิวแล้ว ขอบคุณนะที่ยังดูอยู่ เดี๋ยวกลับมาใหม่ ไม่รู้วันไหน แล้วก็ไม่มีกำหนดด้วย กะจะไม่กลับมาเลยแหละ นอกจากลงเพลงเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งทำอย่างอื่น ทำคลิปแยกให้แล้วกัน อันนี้ แล้วก็ได้เกมรีวิวแล้ว จริงๆ ไม่ปิด พูดจริง ไปแล้ว บายจ้าหนูพี่ ถึงจะพิมพ์มาบ่อยก็เถอะ เดี๋ยวหาคนตลกๆมาคุยเล่นให้ก็ได้ ไปละไปละ